สุดอลังการส่องเครื่องประดับ Lisa Blackpink ใน MV เพลงใหม่ กับเปิดภาพครอบครัวพร้อมหน้า ให้กำลังใจน้อง Lisa ถึงขอบจอ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมามิวสิกวิดีโอเพลง Pink Venom ของสี่สาว Blackpink ก็ได้ถูกปล่อยออกมาสู่สายตาแฟนคลับทั่วโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แถมแต่ละฉากใน MV นั้นก็สมราคาคุยจริงๆ ค่ะ เพราะอลังการงานสร้างสุดๆ นอกจากนี้แล้วยอดวิวยังพุ่งสูงปรี๊ดเรียกว่าทำลายประวัติศาสตร์ และก็สร้างสถิติใหม่อย่างรัวๆเลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ สิ่งที่ฮือฮาไม่แพ้ MV ก็คงจะเป็นลุคของน้อง Lisa Blackpink ที่งานนี้นอกจากจะขนความแซ่บมาเต็มกระเป๋าแล้ว เครื่องประดับของน้อง Lisa ที่ใส่ใน MV นั้นก็ยังมีราคาแพงมากๆอีกด้วยค่ะ โดยเครื่องประดับสุดหรูแต่ละชิ้นก็มาจากแบรนด์ Bulgari ที่น้อง Lisa เป็น global brand ambassador อยู่ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าราคาเครื่องประดับแต่ละชิ้นนั้นมีราคาค่อนข้างสูงมาก โดยมาเริ่มที่สร้อยเพชรสุดหรู Pave Diamond Serpenti Necklace ซึ่งสร้อยตัวนี้มีราคาสูงถึง 11 ล้าน6แสนบาทเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มาต่อกันด้วยกำไลข้อมือ Serpenti Viper Bracelet ซึ่งกำไลข้อมือตัวนี้ก็มีราคาสูงถึง 2 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ และกำไลข้อมือสุดหรูที่สวยไม่แพ้กันนั่นก็คือ Serpenti Viper Bracelet ซึ่งตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 227,500 บาทค่ะ และมาในส่วนของแหวนงูน่ารักน่ารัก Serpenti Slithery Ring ซึ่งวงนี้ก็มีราคาอยู่ที่ 472,800 บาทค่ะ ส่วนแหวนสุดเก๋วงนี้ Serpenti Viper Ring ก็มีราคาสูงถึง 550,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ ส่วนแหวนวงสุดท้ายที่สวยแล้วก็เก๋ไม่แพ้กัน นั่นก็คือ Serpenti Viper Ring ซึ่งแหวนวงนี้ก็มีราคาไม่ธรรมดาค่ะ เพราะมีราคาอยู่ที่ 80,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าราคาเครื่องประดับในลุคนี้ของน้อง Lisa มีราคารวมๆแล้วมากกว่า 15 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งงานนี้ Bulgari ก็จัดใหญ่จัดเต็มให้กับน้อง Lisa สมกับการเป็น global brand ambassador และลูกรักของ Bulgari จริงๆ ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ เรายังได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักในวันเปิดตัว Pink Venom ซึ่งทางคุณแม่ของน้อง Lisa ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าครอบครัวอันแสนอบอุ่น นับถอยหลังต้อนรับการกลับมาของน้อง Lisa และเพื่อนๆสมาชิกวง Blackpink ด้วยความตื่นเต้นดีใจไม่น้อยไปกว่าแฟนคลับทั่วโลก โดยคุณแม่ได้เขียนแคปชั่นสั้นๆว่ารอครับ ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่า Blink ทั่วโลกมาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆสำหรับกำลังใจที่ครอบครัวของน้อง Lisa มีให้กับน้อง Lisa มาตลอดค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ